ถ้าลุงเมฆคือลูกผู้ชายจริง ทำไมลุงเมฆถึงอยู่กับลูกผู้ชายล่ะ หรือว่า ลุงเมฆจะถ่ายทอดวิชาให้ไม้แล้ว แบบนี้ ไม้ก็คือลูกผู้ชายนะสิ ไม้ ไม้ ไม้จ๋า ไม้
อะไรของเธอเนี่ยอบเชย
เรา เอายามาให้อ่ะกินยาก่อนสิ
ทำไมต้องกินอ่ะ
ก็ ที่ไม้ช่วยเราไว้ไง เราก็ต้องตอบแทนไม้สิ
ที่ช่วยเธอไว้
แหม ไม่ต้องพิธีรีตองหรอก เรารู้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไม้ไปกินข้าวไปดินเนอร์ที่หรูๆเลยโอเคปะ คิดดีๆนะโอกาสแบบนี้ ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
จริงสิ หนังเสืออยู่ที่คุณไกร ถ้าพันเทพรู้อ่ะ คุณไกรต้องเดือดร้อนแน่ๆ
อย่าเพิ่งคิดเรื่องอื่นสิ คิดเรื่องไปกินข้าวกัน
ไม่เอา มีอะไรต้องทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราคิดแทนไม้ก็ได้ เย็นนี้เราไปกิน กันที่ โอเคนะ โอเคโอเคนะ ไปละ <laughs> เจอกันนะ
BUGABOO INTER